วันนี้ใครอยากจะเสิร์ฟลุงวะเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม นี่เดี๋ยวรถบังเปิดเลย เดี๋ยววันนี้เราไปหาที่แว้นกันดีกว่าว่าจะไปแว้นตรงไหน อันนี้รถลุงเองเลยนะเนี่ยฮะ แรงไหมเอาสักฝุ่นไหมอยากลอง สักเกียร์ไหม ไอโยอยู่กับผมลุงเองนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่ที่เฮ้ย ยังไง <laughs> ก็วันนี้เราอยู่ที่สนามนะกม.18 จังหวัดสุราษฎร์ธานีโอ้โหนี่ดูวัยรุ่นนะที่ ภาคใต้หรือ สุราษฎร์ของเราเนี่ยให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยแต่วันนี้ใครอยากจะเสิร์ฟลุงวะเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม นี่เดี๋ยวรถบังเปิดเลยเดี๋ยววันนี้เราไปหาที่แว้นกันดีกว่าว่าจะไปแว้นตรงไหนมีกิจกรรมนี่กับทางบูธของ วงล้อไอ้ตอง นี่ใครที่แบบว่าเป็น FC ลุงเอ็กซ์เหลือเกี่ยวกับทีมแข่งของวงล้อไอ้ตองนะเข้ามา ร่วมกิจกรรมได้ที่บูธไอ้ตองนี่ใส่ล้อมาถ่ายรูปงี้รับเสื้อนะ ง่ายๆเลยแค่คุณมีรถคุณมีใจนะมาที่บูธไม่มีล้อก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งเรียกว่ารุ่นแว้นเปิดเต็มระบบเลยได้แว้นกับลุงเอ็กซ์ด้วยแต่วันนี้เดี๋ยวลุงเอารถบังมาเสิร์ฟล้อเล่นรถลุงอยู่นู่น ก็เดี๋ยวเราจะเอารถไปฝากไว้ที่บูธสปอนเซอร์ก่อนเพราะว่าตอนนี้บูธค่อนข้างแน่นเดี๋ยวเราไปฝากไว้ที่บูธ OKD แล้วกันไปตามลุงมาเลย ตอนนี้นะอยู่ในช่วงเช้านะครับกับการแข่งทางสั้น201 เมตร และเราอยู่กับเต็นท์ของบูธโอวีลับเฮ้ยจะเข้าวีลับเบอร์แล้ว <laughs> สวัสดีครับเนี่ย ผมขอฝากรถแข่งบังเซไว้ที่เต็นท์หน่อยได้ไหม
ได้ครับยินดีครับผม
พอดีบังยังไม่ตื่นนอนเลยเมื่อเช้าเขายัง
ได้เอ็กยินดีครับผม
เดี๋ยวผมเอามาฝากไว้ 2 คันก็จะเป็นรถแข่งบัง 1 คันแล้วก็เหินฟ้าผมเอามาจอดโชว์ที่บูธ
ของบัง ของนายเอ็กหนึ่งคัน ได้ครับยินดีครับนายเอ็ก
คันนี้ขอเป็นว่าถ่ายข้างรถได้แต่อย่านั่งเพราะว่าบังแกค่อนข้างถือแต่ถ้าเป็นรถผมคันนู้นนะ
ได้ครับผม ได้ครับ เดี๋ยว
เต็มระบบ
ผมแจ้งให้กลัวแบบเด็กๆเขาไม่รู้ไงครับ
ถ้างั้นผมเอาคันนี้ไว้ตรงโน้นดีกว่าแล้วเดี๋ยวคันผมมานั่งข้างหน้า
ได้ดีกว่าครับ หลบไว้ดีกว่า
จะได้ให้น้องๆดูว่ารถแข่งนะระดับแชมป์ประเทศไทยอ่ะเขาใส่โช้คอะไรนี่ดู เห็นไหมเนี่ย มึงเห็นไหม
เดี๋ยวผมฝากให้ดีกว่าเผื่อแบบกลัวนั่งข้างหน้าแล้ว
ได้
กลัวแบบ
ก็เดี๋ยวไปอีกคันหนึ่งเหินฟ้าเดี๋ยวคันนี้ขี่มาเลยมึงรออยู่นี่แหละเดี๋ยวพี่มามึงรอถ่ายเลยนะ ดูด้วยว่าลุงมาใคร แค่รถมาจอดบูธโอเคดีแป๊บเดียวมันมาทวงรถซะแล้ว วันนี้ยังไงสักฝุ่นไหมสักฝุ่นไหมเขาแว้นเนี่ยแว้นกี่โมงมึงเอารถอะไรมาแว้นดีกว่าไอ้กี้ มันมีรถด้วยไอ้ยันวันนี้ไอ้กี้ยอมลุงว่ะ เดี๋ยวไปดู เราเอารถไปซ้อมวิ่งที่ข้างแท็กด้านนู้นนะน้องๆเยอะมากเลยเดี๋ยวฝากรถไปที่บูธโอเคดีก่อน สวัสดีครับผม ได้เลยถ่ายกับรถด้วยไหมอันนี้รถลุงเองเลยนะเนี่ย ฮะ แรงไหมเอาสักฝุ่นไหมอยากลอง สักเกียร์ไหมมาถ่ายรูปสจไม่ได้มาติดงานครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าไม่ได้แอคน้องๆเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้เสิร์ฟรถอะไรครับอะไรครับ เอารถมาวิ่งมาเนี่ยเอารถมาวิ่งมาว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปวันด้วยกันนะตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวให้ดูจะแดกให้หมดเลยนะจะแดกให้หมดเลยนะ <laughs> ล้อเล่นนะครับก็สนุกสนานเนี่ยนะสำหรับการทำคลิปในสนามก็เอารถมาขี่กับน้องๆใน สนามเรียกว่าแว้นแบบเต็มระบบแบบถูกกฎหมายนะใครที่ดูวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับการขับขี่ในสนามแล้วก็ อยากสนับสนุนน้องๆนะจริงๆเนี่ยมีบูธสปอนเซอร์เยอะแยะมากมายเลยนะที่เข้ามาร่วมนะครับเรียกว่า เล่นในกฎในกติกาที่ผู้ใหญ่เขาให้เล่นเดี๋ยวเราไปติดตามชมเรื่องของการ test แว้นก่อนที่จะไปแว้นจริงช่วงเย็นนะครับไป let's go ปั๊มติ๊ก NK Racing มี flow rate ให้เลือกใช้ 3 flow rate ด้วยกันนะครับก็คือ 80 ลิตรต่อชั่วโมง 90 ลิตรต่อชั่วโมง และก็ 110 ลิตรต่อชั่วโมง ใช้ได้ทั้งรถแข่ง รถเชงดันโล ใช้แอมป์นะครับหรือกระแสไฟฟ้าใกล้เคียงกับกล่อง standard ปั๊มติ๊กไม่ทำให้กล่องเสีย เวลาจะเลือกใช้ปั๊มติ๊กดูเรื่องของแอมป์หรือกระแสของปั๊มด้วยนะครับเวลาเลือกใช้ เอาแล้วนะครับมาถึงเวลาของการแว้นแล้วนะ มีปัญหาอะไรนะปลายเกียร์หนึ่งรถเป็นตู้นะ ครับที่ยังมาเลยครับ เดี๋ยวขอพักเบรกเช็ครถก่อนนะครับรถมีอาการวูบช่วงปลายเกียร์หนึ่งครับเดี๋ยวดูก่อนว่า
สนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit.